ทักทายสบายดี
ป่าลุง น่ามีจะมีแค่เขียวนะ
สบายดี FC ทุกคน น้องบอสซอยเวียกบ่ลูก
สวยอ่ะ
ซอยเวียกไผซอยเวียกไผ
สวยอ่ะปามี
โอ้ซอยเวียกบ้านละมี เอาบายดีก่อน บายดีก่อนซอยเวียกบ้านมีน่ะ
จับของที่เด็ก
โอ้ยหนบงามแท้ซอยเวียกบ้านละมี โอ้ยคือแท้นอ
ช่วยด้วย
พี่มาลงทั้งพี่ ซอยเวียกบ้านละมี โอ้ยคือแท้เนาะ มาแวะจ่ายค่านี่ ค่าเครื่องดื่ม ค่าเครื่องดื่มน้องบูม เอาเครื่องดื่มน้องบูมไปนะ
เอามาตีตัวใหม่
เมื่อนี้ฮะก็ไปเอาเงินมา
เอามาตี
จ่ายค่านี้
เก่าก็มี
995 บาท
ป้า เอามาตีตัวใหม่หน่อย
เครื่องดื่มที่อ้ายแมทธิวเพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูเอาไป อยู่เอาไปกินอยู่ทีมงานเฮ็ดหัวเนาะแล้วก็ยังมื้อ ต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ยังมื้อต่อไปอีก เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นจังสิไปอัปเดตให้เบิ่ง เครื่องอุปกรณ์ที่เอามา มื้ออื่นซะก่อนมื้อนี้มาแต่ในเมืองค่ำเลย เพราะว่าอำนวยความสะดวกให้กับทางไปทางมา แล้วก็ค่าใช้จ่าย มื้อนี้เขาไปในเมืองก็เลยเขาไปใน บริษัทเหล็กเลย เพิ่นก็มาส่ง แล้วเฮียมห้อยส่งแล้วแต่ว่ามื้อนี้มันค่ำป้าเม้าบ่ออกไปดอก เอาลงไว้เฮือนบ่ผุดพี่น้อง เพราะว่าเฮือนบ่ผุดใกล้กับโรงเรียนกงเงินความกันนะเนาะ ก็ เอาลงไว้หัน ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อที่มีส่วนร่วม สร้าง หัวโรงเรียนเนาะ อ้ายแมทธิวเพิ่นก็ได้ให้เงินมา ถือว่าเบิดห่วงแหละตอนนี้หัวโรงเรียนเนาะ งบเฮา เพราะว่า เดี๋ยวมีทั้ง ได้แน่ ก็มีทั้งอื่นอีกที่สิต้องเฮ็ดต้องทำยังมีอีกได้พี่น้องบ่ได้จบส่ำนี้เนาะแต่ว่าหัวโรงเรียนนี่ หยุดซะก่อน <laughs> อ้ายแมทธิวเพิ่นให้มาแล้วแล้วก็มี ทั้ง คุณยายแน่เนาะ แล้วที่ให้ผ่านมานะยังมีเงินคุณยายอยู่ ยังเหลืออยู่กะ2,700แล้วก็เสาเอิงก็ยังเหลืออยู่400เนาะ แล้วเฮาก็สิมาทยอยซื้อ ทยอยซื้ออันนั้นอันนี้ที่มันบ่พอแล้วมันบ่เป๊ะดอกพี่น้องเนาะ มันบ่เป๊ะต้องเบิ่งเห็ดไปซะก่อน พอมื้อนี้กระจายไปละหมื่นกว่านี่แหละ หมื่นเท่าใด หมื่นเท่าใดอยู่ในบินเนาะ เบิ่งมื้อนี้ จ่ายไปมันบ่เป๊ะดอกทุกอย่างเห็นบ่เฮาอัน สั่งมาอันนู้นนี่มันก็ต้องได้สั่งเพิ่มนะ เฮาก็สำรองไว้เผื่อนะ เผื่อว่าบ่มีสิเอานะไซหั้นนะเฮาก็ต้องเอาเงินส่วนที่อ้ายให้มาแหละสำรองนะ กับคุณยายแน่ คุณยายเพิ่นก็ ให้ซื้อเครื่องดื่มนำ แล้วก็มีอีกคลิปต่อไปเนาะป้าเม้าสิแจ้งให้ฮู้ให้ทราบนำกัน มีอีกเนาะผู้ใหญ่ที่ซอยเข้ามา ก็บ่หลายบ่น้อยแต่ก็หลายเติบเนาะ อันเทียบใช้เงินบ้านเฮามันหายากหั้นนะ ป้าเม้าพับบิลไว้นะไสน้อไว้ดีแท้บ่บิลนี่ ว่าพับเอาเหียบห้อยล่ะ จักไปไว้ใส่ซ้ำ หมื่นกว่าบาทนี่แหละหาบ่เห็นซ้ำ <coughs> จักไปเสียบไว้อยู่ไส เดี๋ยวจังหาเนาะ ยันเอาเข้ากระเป๋าเงินเลยแหละ จังได้ก็ตามเนาะพี่น้องเนาะจังได้ก็ตามอยู่ในนี่แหละ อยู่ค่าใช้จ่ายทั้งนี้ป้าเม้าก็บ่เอาไปใช้ดอก คันมันเหลือก็ดีเนาะสิได้มีอัน มันมีบ่อนเห็ดอีกพี่น้องเนาะ มีบ่อนเห็ดบ่อนทำบ่ไปใส่ดอก แต่ขอให้มันเหลือก็แล้วกัน อ้ายเพิ่นให้มานี่ก็ เพราะว่าอ้ายเพิ่นให้งบมานี่ ป้าเม้าเว้าคร่าวๆไว้นะ ว่า20,000กว่านี่แหละ แต่อ้ายเพิ่นก็ให้เผื่อมา เนาะให้เผื่อมาเงินนี่ ทั้งเครื่องอยู่เครื่องกิน ทั้งเครื่อง เห็ดมันอยู่ในนี้ แต่คลิปก่อนป้าเม้าแจ้งไปแล้วเนาะรายการเงิน
ซุกละเขา ปากเส
ทักทายสบายดี
ปูน
มื้ออื่นเช้ามา
สบายดี
เก็บภาพไว้ตั้งแต่แรงวานนี่มาตั้งแต่ในเมืองกับสาวแพง
สบายดี
สาวแพงเขาสิเอาเงินให้เจ้าเลยเด้เกือบแม่นข่อยเอาไปใส่เบิดนี่ เอาเงินนี่
ไหวเอามา
เงินอ้ายเอาให้นี่เอา
ได้หับเลยขอบใจเด้ออ้ายย้ำมาเฮ้ย
ไปใส่ เออ
ขอบใจเด้ออ้ายแม็กเออพอได้เปิดดิ ขอบใจเด้ออ้ายแม็กทิว ทาง USA พอได้ใส่พอได้จ่ายข้าวต้มขนมซื้อกับข้าวกับน้ำ อุ้ย ซื้อก่อนซื้อก่อน
หลังจากนั้นก็สิไปอัปเด
ไปเอาไปใช้แม็กเลย
ตอัน อุปกรณ์ให้เบิ่งเนาะ
มึงพาอย่าง
เงินงบที่อ้ายให้มาจำนวน 1,000 ดอลลาร์เด้อพี่น้องเด้องบที่สิมาใช้จ่าย
เอาสองมุกอย่าง
เฮ็ดหัวโรงเรียน แล้วก็ ซื้อ แนวอยู่แนวกิน เครื่องดื่ม จ่ายไปนำแน่แหละห่านสาวแพงกับเมื่อวาน แล้วก็มีสิจ่ายต่อไปอีกเนาะ สิไปอัปเดตให้เบิ่งแล้วก็สิเลยไปอันงานโรงเรียนทางป้าเม้า กับป้านวล กับสาวจอยยังโทรติดต่อบ่ได้เนาะแล้วก็มี ทางสาวจอยนำเนาะ500 บาทที่อ้ายสิมอบให้แต่ส่วนของป้าเม้าก็ได้หับเลยเด้อขอบมกขอบใจอ้ายหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้ง อยู่เย็นเป็นสุขขอบมกขอบใจหลายๆ ป้าเม้าได้2,000 2,000 กับอัน40 บาทเนาะเพราะว่าเมื่อวานเอาตื่มให้ลุงพามให้มันเป็น 9,200นะ เมื่อวาน ป้าเม้าเหลืออยู่2,000กับ40 บาท แต่ว่าก็ไปหาหมอแล้วแหละพี่น้องจ่ายเบิดแล้วแหละเงินเนาะ จ่ายเกือบเบิดบ่แม่นเบิดเว้าผิด เบิด1,700เมื่อวานขอโทษขออภัยหลายๆอ่ะวันนี้ก็สิพาอันไปอัปเดตเบิ่งอัน ของที่เฮาสิเฮ็ดนะ อุปกรณ์ ออกมาฮอดแล้วเนาะ อันนี้คือ อุปกรณ์ตัวจะใส่ ตะข่ายนี่เก้าม้วน เก้าม้วนนี่เฮาเฮ็ดไปเบิ่งก่อนก็เฉลี่ยว่า แต่ว่าบางเถื่อมันก็บ่เป๊ะเนาะแต่ ป้าเม้าก็เฉลี่ยเผื่อไว้แล้ว มันตกอยู่8 ม้วนกว่านี่แหละถ้าไล่ตามเม็ดเขาเจ้าว่าโค้งหนึ่งมันมี13 เมตรว่าซั่น โค้งหนึ่งมันมี13 เมตรตามที่เจ้าของห้านเขาเจ้าว่านะ ก็เลยสั่งเก้าม้วน เก้าม้วน เหล็กนี่65 เซน25 คูณ 25เอาไว้นำอัน บ่พุทธวงศ์พี่น้อง เมื่อวานนี่ มาส่งตอนค่ำตอนแรง นี่เนาะ65 เซน ใหญ่กว่าเล็กใหญ่กว่าอยู่เฮือนเฮาได้เนาะเอื้อยนี่ เอาใหญ่กว่าถ้าน้อยรุดนี่มันก็ถือกว่านี้ แต่ว่าเฮาอยากให้มันดีแน่พอดีพองามหั้นนะ ซื้ออยู่บริษัทมันสิถือกว่าพี่น้องคันซื้อน้ำห้านนี่มันก็แพงหั้นนะ เฮาก็พยายามเฮ็ดให้มันใส่งบหน่อยแล้วก็ได้ดีหั้นนะ เน้นตัวนั่นแหละป้าเมาก็ได้จังว่าแล่น <laughs> พาวจนบ่ได้นอนเมื่อวานนี่ ก็เจ็บหัวข้างอยู่เดียวนี่ มันเฮาบ่ได้พักมันผิดเวลาเด้ นอนเบิดคืนมันก็ยังบ่เศร้า อันนี้เป็นสัตอันเป็น ศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมนี่ไอแม็กทิวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าอ้ายนี่ เมาเบิด สำเร็จข้าวนี่แหละ หัวเฮาสิสำเร็จข้าวนี่แหละบ่ผุดเอ้ย สิสำเร็จข้าวนี่แหละ เด้ บ่ผุดเพิ่นลงมาแต่โรงเรียนวังใดนี่
สบายดีพี่น้อง
พอดีพ่อเฮาว่าสิบ่พ่อไผคัก
แม่บักแขกเขาก็ออกไป
ๆแม่นเห็นกันอยู่ทางค่ะ
เพิ่นมาส่งเมื่อวานนี่ ข้าวขนาดโอ้ซุปเปอร์ตีนพีหมอลูกน้องมา
<laughs> ตี
พี่ลึกว่าขับรถว่าซั่นหมอว่า โอ้มีแต่บอกให้เบรก
<laughs> เอามาฮอดก่อนเฮา
เออ เพิ่นมาส่งตะข่าย
เฮาผัดมาแหวลุงพามวานนี่แต่ว่าอันเข้าเจ้ามาฮอดก่อน
สิขึ้นพุ่นนั่นนี่เนาะ
เข้าเจ้าว่าเบิ่งก็เด้อแม่เด้อว่าซั่นคันบ่ค่ำลูกก็สิไปส่งแล้วบัดนี้เพิ่นว่าพิเศษเพิ่นบ่ได้เอาค่าส่งว่าเฮาว่าสิเอามาเฮ็ดโรงเรียนนี่นะ มันก็ประหยั
เท่าไหร่เนี่ย
ดงบ หมื่นกว่าบาท หักอยู่บินพุ่นจักหมื่นเท่าใดเฮาก็จำบ่ได้ปลายมันน่ะเบิดหมื่นกว่า
โอ้ดีแล้วสโรงเรียนบ้านเฮาบัดนี้ก็สิเด็กน้อยเขาก็สิมาเล่นทั้งนอกนี่ก็
<laughs> นั่นแหละดีใจยังวะ
บ่เป็นหยัง
แม่น แม่นเล่นได้มันมีหัวเนาะมีตะข่าย
เออมีหัว แต่ตะกี้ยังว่าย่านเด็กน้อย
แม่นยันเขาหมุดออกมา
ออกมานอก
เฮาสิขึ้นโรงเรียนได้นะบ่าวขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดย
เมื่อวานเฮาก็ว่าพ่อพุทธวงศ์เด้อว่าเขียน
พุทธร
ลงเฮือนพ่อพุทธวงศ์ว่ะ
ครับพุทธวงศ์
<laughs>
เวียดพุ่นลูกพี่มันเองเนาะมาน่ะ
เออ
หมอน้อยๆน่ะหมอสำเนียน
<laughs> ขอบใจหลายๆนะบ่าว ไปป้านวล ป้าเมาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจ อ้ายใหญ่ใจดีฮะอ้ายแม็กทิว ทาง USA ที่ เบิ่งแย่งตลอดมา บ้านเมืองเนาะพัฒนาทางวัดว่าอารามทางโรงเรียนบัดนี้เนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆดีอกดีใจหลายป้าเมาก็สิแล้วข้าวนี่แหละ แล้วก็ขอบใจทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมนำกันเบิดสุขุเบิดสุขคนเด้ออยู่ดีมีแห้งทั้งกำไรโอ้ยทั้งกำลังเหือแห้งพี่น้องทั้งกำลังสับ ซอยกัน ความสามัคคีเป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จมันแม่นคักปัญญัง ขอบใจทุกคนทุกท่านสบายดี